สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลย ตัว MVP เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนานิจิคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีเลยเองนะครับผมนั้นในคลิปนี้ครับเรามาดู spoil อัปเดตเพิ่มเติมนะครับของทางการกันบ้างว่าเขามีอะไรเพิ่มเติมออกมาอีกแล้วนั่นเองครับผมนะเรียกได้ว่า spoil นี่คือแบบโอ้โห spoil นี่คือมีอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยนั่นเองครับผมนะกลายเป็นว่าทางไทยเนี่ย spoil หลังชาวบ้านเขาแต่มีแต่ข้อมูลเด็ดๆให้เรารู้นั่นเองครับผมนะอ่ะทีนี้มาดูกันว่าวันนี้เขามีรูปอะไรมา spoil นั่นเองนะครับผมนี่เลยเห็นไหม นับถอยหลัง 2 วันครับ collabo Spy X Family นะครับผมนะทีนี้อันนี้เนี่ยเขาก็เลยเฉลยมาเลยว่าเอ้ย สามารถแลก เขาเรียกนะแลกเปลี่ยนได้ที่อีเวนต์นะครับผมนะก็คือสามารถสะสมไอตัวคะแนนนะครับผมนะเพื่อไปแลกหมวกโรงเรียนอีเดนนะครับเป็นหมวกที่อาเนียใส่นั่นเองนะครับผมนะเฮ้ย เรียกได้ว่าแบบมีเกียร์แจกฟรีด้วยนะครับโอ้โหเป็นน่าจะเป็นเกียร์นะจริงๆ นะครับในความคิดผมนะน่าจะเป็นเกียร์แจกฟรีนะครับผมนะใช่ไหม เปิดตัวอุปกรณ์อ๋อโอเคเป็นเกียร์แจกฟรีครับก็คือจะมีเกียร์ที่เป็นอยู่ในตู้ด้วยแล้วก็ชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์แยกนะครับที่เอามาแจกอีกอันหนึ่งนั่นเองครับผมนะเขาบอกว่า รับคะแนนเพื่อเอามาแลกเปลี่ยนนะครับผมนะซึ่งเมื่อเราพูดถึงคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับเนาะคำว่าแลกเปลี่ยนใน LINE เรนเจอร์เนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่ที่นะครับแล้วที่ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับก็คือตรงนี้เลยรูปนี้ผมทำขึ้นมาอีกแล้วนะครับนะตัดต่อขึ้นมาเนาะอันนี้ไม่ต้องตกใจอะไรกันมากนะครับนะเอารูปเก่ามาแบบตัดแปะนิดหน่อย ก็นะครับนะก็ใช้การแลกที่ตรงนี้แหละนะครับก็คือเป็นจุดแลกเปลี่ยนอีเวนต์หรือที่เราเรียกกันว่าร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์นะครับนะก็น่าจะเป็นตามนี้นะครับที่ผมเดาๆดูนะครับก็จะมีของแจกเยอะแยะมากมายนะครับตั๋วกาชา ruby นู่นนี่นั่นนะครับที่ให้เราแลกเนาะกงกบอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่สิ่งที่เขา spoil มาในรูปเมื่อกี้นะครับก็คือหมวกโรงเรียนอีเดนเนี่ยนะครับมันมาอยู่ในร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์ด้วยเพราะว่ามันสามารถแลกได้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็แน่นอนแหละนะครับพอมันมีการ แลกมีร้านค้าแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาตั๋วของอาเนียเนี่ยก็น่าจะสามารถมาอยู่ในนี้ได้ด้วยนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่สามารถที่จะรับตั๋วอาเนียได้ผมว่าในนี้น่าจะซื้อได้สักประมาณ 20 ใบ 25 ใบประมาณนี้สำหรับตั๋วของอาเนียนะน่าจะซื้อได้ประมาณ 20 ถึง 25 ใบประมาณนี้ไม่น่าเกินนี้เนาะแล้วก็ที่อื่นเนี่ยน่าจะเป็นการล็อกอินพิเศษกิจกรรมกดไลค์กดแชร์ต่างๆนานาเนาะเพื่อที่จะรับตั๋วอาเนียนะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถรับตั๋วอาเนียได้ผมว่าจากตรงนี้แหละนะครับส่วนเกียร์เนี่ย ผมใส่เอาไว้ให้เป็น7ดาวไปก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรออกมาว่ามันจะเป็น6ดาว7ดาวหรือ8ดาวจะเป็นสายว่องไวพลังไหวพริบหรือจะเป็นธาตุอะไรบ้างเนี่ย อันนี้มันค่อนข้างจะเดาได้ยากมากเพราะว่ามันเป็นเกียร์ collabo แบบพิเศษเลยนะครับซึ่งปกติแล้วเกียร์ collabo ที่แจกเป็นพิเศษเนี่ยมักจะเป็น6ดาว นะครับเนาะที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย collabo เขาแจกเป็นเกียร์6ดาวทั้งหมดเลยนะครับผมนะแต่ถ้ามาอยู่ในร้านค้าและเป็นอีเวนต์เนี่ยมันในอีเวนต์นี้แล้วเนี่ยมันจะแจกแค่เกียร์6ดาวมันก็ไม่น่าใช่ผมว่ามันน่าจะเป็นเกียร์7ดาวครับแต่ที่ผมเดาเสริมเข้าไปก็คือตัวของอาเนียเนี่ยนะครับถ้าตัวอาเนียที่เป็นตัวอาเนียชุดนักเรียนเนี่ย เป็นธาตุน้ำไหวพริบขึ้นมาเนี่ยเกียร์ชิ้นนี้ครับมีโอกาสสูงมากๆที่จะ แปลเปลี่ยนไปเป็นทางฝั่งของเกียร์ไหวพริบธาตุน้ำแทนนะครับผมนะไม่เป็นเกียร์ไหวพริบก็จะเป็นเกียร์ธาตุน้ำเพื่อเอามาใส่กับอาเนียได้ผมว่าเกียร์เขาน่าจะทำมาให้มันสอดคล้องกับตัวละครนะครับไม่น่าจะแตกต่างไปมากกว่านี้เท่าไหร่นะครับผมแล้วเขาน่าจะทำมาแบบนี้แหละนะครับเพื่อที่จะใส่กับอาเนียได้นะครับไหนๆเกมก็ทำมาแบบขนาดนี้แล้วเนี่ยเขาน่าจะทำมาให้เต็มที่ด้วยการทำไปเป็น7ดาวเป็น ไม่ไหวพริบก็ธาตุน้ำให้กับน้องอาเนียนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับมาเดาทางกันก่อน ทีนี้จะพาไปดูทางฝั่งของตู้ตู้ไม่ใช่ตู้ขอโทษทางฝั่งของเกียร์ฮะเกียร์ที่ แจกไปล่าสุดนะครับนะที่เป็นเกียร์7ดาวเนาะ เดี๋ยวนะเราเคยซื้อเกียร์จากร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์เนี่ยล่าสุดก็น่าจะเป็น หมวกนี่ใช่ไหมที่เราซื้อกันไปล่าสุดก็คือ11ปีครึ่งนะครับที่มีทางฝั่งของหมวกฟาง collabo หมวกฟางฉลอง 11.5 ปีนะครับที่ใส่คู่กับ collabo อย่างทางฝั่งของ Power นะครับใส่ทางฝั่งของไอตัว เซนคูนะครับตัวสายว่องไวธาตุไฟหรือว่าธาตุไฟตัวอื่นเนี่ยเราสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับถ้าถามว่าเฮ้ยพี่มันมีโอกาสไหมที่มันจะมาเป็นเกียร์8ดาวได้เลยนะครับนะผมว่า น่าจะใช่ผมว่า6ดาวเนี่ยเอามาขายในร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์เนี่ยผมว่ามันดูไม่ค่อย rare เท่าไหร่เขาน่าจะทำไม่7ก็8ดาวอ่ะนะครับไม่7ก็8ดาวแล้วก็น่าจะเป็นไม่ธาตุ น้ำก็เป็นของสายไหวพริบผมเดาเอาไว้เลยว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับส่วน option skill plus เนี่ย น่าจะต้องรอดูว่าอาเนียมี skill อะไรมี buff อะไรแล้วก็มันน่าจะไปส่งเสริมกันตรงนั้นนะครับคิดว่าเนาะ ส่วนเกียร์อื่นๆที่เป็นเกียร์แจกฟรี collabo เนี่ย มันก็ปกติแล้วเกียร์ค่าเกียร์ถ้าเป็น6ดาวมันจะแบบไม่ค่อยดีอะเราไม่อยากย้อน <laughs> คือย้อนไปมันก็แบบ มันก็เก่ามากอะเกียร์แจกฟรี collabo เนี่ยเขาไม่ได้แจกนานมากนะครับนานจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยจะเปิดกันในตู้กาชากันอย่างเดียวเลยนะครับแต่รอบนี้พิเศษจริงๆครับเขาเอา หมวกโรงเรียนอีเดนนะครับมาให้นะเป็นหมวกที่อาเนียใส่นั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าโอเคนะครับนะเอาร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์เข้ามาแล้วก็เอาทางฝั่งของ หมวกนะครับที่เป็นเกียร์ใหม่เนี่ยมาแจกนะครับผมแล้วก็เอาทางฝั่งของตั๋ว ของอาเนียนะครับมาขายด้วยในร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์ก็เรียกได้ว่าถ้ามาอย่างนี้จริงๆเนี่ย ต้องเล่นกันทั้งเดือน <laughs> คือถ้ามากันอย่างนี้จริงๆนะคือถ้าที่ผมทำไว้อย่างนี้แล้วเข้ามาในร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์จริงๆเนี่ยแน่นอนแหละนะครับเราน่าจะต้องเล่นกันทำภารกิจประจำวันกันเพื่อรับไอตัวคะแนนตรงนี้เพื่อที่จะเอามาแลกหมวกแลกตั๋วของอาเนียนะครับนะซึ่งก็ต้องเล่นกัน ทั้งเดือนนะครับแล้วก็อาจจะมีเสริมเพิ่มเติมจากการล็อกอินพิเศษด้วยอย่างเช่นแบบล็อกอิน ตารางล็อกอิน5วัน7วันอะไรเงี้ยเราได้คะแนนได้ตั๋วอาเนียอะไรเงี้ยเพิ่มเติมประมาณนี้นะครับผมนะผมว่าเดือนหน้าเนี่ยตั๋วกาชาสีฟ้าเนี่ยอาจจะแจกน้อยลงนะครับเขาก็อาจจะใช้เทคนิคด้วยการแบบอะไรที่แบบที่ผ่านมาเคยแจกตั๋วกาชาอะไรเงี้ยเป็นตั๋วปกติก็เปลี่ยนมาเป็นแจกตั๋วอาเนียเยอะๆประมาณนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะเล่นทางนี้คิดว่านะทาง GM น่าจะคิดแบบนี้แหละ ก็มันอาจจะคล้ายๆกับอีเวนต์ฉลองครบรอบปีอะที่ปกติอีเวนต์นี้หรือว่าล็อกอิน7วันอะไรเงี้ยเคยแจกตั๋วกาชาทั้งหมดเลยก็กลายเป็นว่าเปลี่ยนไปเป็นตั๋วพิเศษอะไรเงี้ยที่เป็นของอีเวนต์นั้นไปเลยอะไรเงี้ยนะครับนะเขาอาจจะลดทางฝั่งของตั๋วสีฟ้านะครับน้อยลงแล้วก็มาแจกแทนที่ด้วยตั๋วของอาเนียมากขึ้นอะไรก็น่าจะเป็นได้เพราะว่าตั๋วอาเนียเนี่ยมันรับได้แบบมากกว่า100ตั๋วเลยนะครับนะมันน่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าปกติแล้วเดือนนึงเนี่ยที่เรารับตั๋วกาชาจากอีเวนท์ที่เขาแจกเนี่ยก็ประมาณเกือบๆ100อยู่แล้วนะครับถ้าเราลองเทียบกันถ้าเดือนหน้าเนี่ยเขาไม่แจกตั๋วฟ้าเลยแล้วมาแจกเป็นตั๋วอาเนียเนี่ยทั้งเดือนเลยเนี่ยแทนตั๋วฟ้าผมว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมนะเป็น100ใบเลยเนาะนะครับ เอาไว้แค่นี้เนาะสำหรับตัวเรื่องนี้ทีนี้มาดูในร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์ครับเผื่อใครที่อาจจะยังไม่เคยเล่นนะครับไม่เคยเล่นไม่เคยผ่านมาก่อนเลยสำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็จะมีให้ดูด้วยนะครับอันนี้เป็นรูปตอนที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์มาแบบใหม่ๆนะครับมาแบบแรกๆนะครับก็จะมีของแจกประมาณนี้นะครับมีกบ9ดาวกบ ultra กบ hyper นะครับมีเขาเรียกว่านะมี ruby นะครับมีตั๋ว reset อะไรมี ตั๋วกาชาอีกเยอะแยะคัมภีร์อะไรเงี้ยนะครับเขี้ยวมีให้เราแลกเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับผมเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเป็นเช่นไรนะครับไม่รู้ว่าของรางวัลจะเปลี่ยนไหมแต่ผมว่าแน่ๆกบ9ดาวเนี่ย จะมีไหม เพราะว่าเขามาขายในแพ็ค4ตัวแล้วไงอาจจะไม่มีก็ได้เนาะกบ9ดาวเขาอาจจะแบบเอากบ9ดาวออกแล้วเอาแบบเอาตั๋วอาเนียมาแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะเอาบางอย่างออกเพื่อเอาของรางวัล2อย่างทั้งตั๋วอาเนียนะครับทั้งหมวกโรงเรียนอีเดนเนี่ยเข้ามาแทนที่นะครับนะผมว่า ruby มี ผมว่ากบ hyper ultra มีผมว่าตั๋ว reset ความสามารถ9ดาวมีหินเนี่ยหินปลุกพลังผมว่ามี ผมว่ามันน่าจะหายไปแค่ทางฝั่งของกบ9ดาวที่หายไปนะครับเนาะแล้วก็รูบี้อาจจะลดลงสักประมาณ50อะไรเงี้ยนะครับเนาะแล้วก็เอา2อย่างเข้ามาแทนที่นะครับเอามาเพิ่มเติมเนาะให้ร้านค้ามันดูมีอะไรมากขึ้นกว่านี้นะครับหรือไม่แน่หรอกอาจจะเอากบ9ดาวกับตัว reset ออกอะไรเงี้ยตัว reset คอนโซล9ดาวออกแล้วก็เอาตัวอาเนียกับตัวหมวกของโรงเรียนอีเดนเข้ามาแทนนะครับผมนะผมว่าน่าจะประมาณนี้ สำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าเขาจะ แจกในอีเวนต์นี้ไหมหรือจะแจกเยอะแค่ไหนนะครับผมเนาะแต่ก็แบบน่าจะการันตีได้แล้วนะครับว่าแบบโอ้โห น่าจะอยู่ในอีเวนต์นี้นะครับผมซึ่ง เปิดเซิร์ฟมานะครับก็น่าจะเป็นทางฝั่งของ ร้านค้าเนี่ยน่าจะเปิดเลยทันทีนะครับเราก็น่าจะได้เห็นค่าเกียร์กันตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเลยนะครับเนาะร้านค้าและเป็นอีเวนต์นะก็จะอยู่ประมาณ1เดือนเต็มๆจนกว่าอีเวนต์ของ collabo จะจบสิ้นไปนะครับแน่นอนว่าเกียร์ของ collabo เนี่ยนะครับมันเชื่อมกับ collabo อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าปิดเซิร์ฟอัปเดต collabo เนี่ยสมมตินะ collabo สิ้นสุดวันที่25 ธันวาคมสมมตินะสมมติตัวร้านค้าและเป็นอีเวนต์เนี่ยก็จะไปวันที่25เหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทางฝั่งของไอตัวเกียร์เนี่ยมันเชื่อมกับ collabo เพราะฉะนั้นถ้า collabo ไปแล้วเกียร์ก็ต้องไปด้วยนะครับนะเขาจะไม่เหมือนอีเวนต์อื่นครับที่แบบเฮ้ยถ้าเป็นอีเวนต์ฉลองครบรอบครึ่งปีหรืออีเวนต์อื่นเนี่ยนะครับเขาจะมีการแบบ เขาเรียกว่านะเขาจะมีการยืดของร้านค้าให้มันครบเดือน30วันเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับรอบนี้เขาอาจจะไม่ได้ยืดถึงขนาดนั้นเนาะเขาอาจจะให้แค่ collabo สิ้นสุดนะครับตัวร้านค้าก็สิ้นสุดไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะ ทีนี้มันไม่ได้มีแค่นี้เนาะมันมีอีกอย่างหนึ่งด้วยนี่เลยเดี๋ยวเราให้ดู ในเรื่องของโปรไฟล์นะครับน่าจะมีอยู่ตรงไหนนะ อันนี้หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้เนาะ รูปโปรไฟล์น่าจะเป็นอันนี้นะครับนะก็ในอีเวนต์ของตัว เซน Chainsaw Man นะครับเขาก็มีรูปโปรไฟล์ขายพิเศษด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าในรอบนี้นะครับจะมีรูปโปรไฟล์ที่เป็นของอาเนียเนี่ยของ Spy X Family เนี่ยแจกฟรีบ้างหรือเปล่า นะครับอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับผมนะต้องมารอลุ้นกันว่าจะมีหรือไม่มีนะครับผมแล้วก็ต้องมาดูกันว่าวันต่อๆไปนะครับนับถอยหลัง1วันสุดท้ายของ collabo เนี่ยเขาจะมีอะไร spoil อีกไหม <laughs> นับถอยหลัง collabo เขาจะมีอะไร spoil อีกไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับผมนะเรียกได้ว่า2วันเนี่ยก็โห spoil ทั้งอาเนียตัวพิเศษนะครับ spoil ทั้งร้านค้าและเป็นอีเวนต์นะครับที่เป็นเกียร์แจกฟรีด้วยนะครับผมนะต้องมารอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าใครเข้ามาดูกันคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะจ๊ะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย